โครงสร้างทางด้านการเงินและเศรษฐกิจโลกกำลังเปลี่ยน เอเชียรอบนี้หนัก เราจะลงทุนธีมไหนในอนาคตดี และลงทุนอะไรดี BlackRock Outlook สองพันยี่สิบเอ็ด Mid Year เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าผมตอนนี้ศึกษาข้อมูลจาก BlackRock ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าผมกำลังสนใจศึกษาการลงทุนในจีนอยู่ครับ ผมก็เลยอ่าน paper ของ BlackRock ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็มาถึง Outlook ครับ Mid Year ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ ผมก็ดูว่าก็เป็นธรรมดาเนอะครึ่งปีนี้จะลงทุนอะไรดี แต่ต้องบอกเลยว่าพอผมอ่านแล้วผมรู้สึกประหลาดใจในหลายๆคำแนะนำนะครับที่เป็นของ BlackRock เลยนะ ถ้าใครสนใจนะครับผมมี paper ตัวเต็มนะครับในห้องเรียนวงใน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดอย่างเชิงลึกเนี่ยในห้องเรียนวงในกันอีกทีนึงนะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยหลายๆคนบอกโอ้โหอนาคตต่อไปนะจะย้ายจากยุโรปอเมริกาเนี่ยมาฝั่งเอเชียแล้ว แต่ BlackRock บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอเชียทุกประเทศที่จะได้ประโยชน์ จะมีบางประเทศในทวีปเอเชียเท่านั้นที่เติบโต แต่อีกหลายๆประเทศจะแย่ลง หรือเติบโตอย่างช้าๆ ภาพเนี่ยผมก็รู้สึกเปลี่ยนไปแล้ว เท่านั้นไม่พอครับเขาบอกว่าตอนนี้ เขาเน้นการลงทุนในหุ้นยุโรปและญี่ปุ่นเป็นหลัก เราก็รู้สึกเฮ้ยญี่ปุ่นและยุโรปมันไม่เติบโตมาตั้งนานเราไม่ใช่เหรอ แล้วเรารู้สึกว่ายุโรปญี่ปุ่นก็มีปัญหาทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจด้วย ญี่ปุ่นก็โดน lost decade ยุโรปก็โดนโอ้โหสังคมคนแก่นะ คนว่างงานเยอะต้องให้ อี ซี บี เนี่ยอุ้มกันแทบทุกประเทศเลย แต่ที่ผมเล่ามานะครับ เห็นไหมมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ขัดกับความเชื่อเดิมๆที่เรารู้กันอยู่แล้ว อย่างแรกเลยครับ BlackRock นะครับ พาเราย้อนกลับไปในอดีตนะครับเขาบอกว่าโอ้โหสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะที่เราเชื่อถือในเรื่องของการที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาอัดฉีดเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจบ้างนะครับ โดยที่ไม่ปล่อยให้ตลาดเสรีเนี่ยทำให้ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับลดลงมาเรื่อยๆ เท่านั้นไม่พอครับ ยิ่งหลังปี สองพันแปด นะครับ หลัง Hamburger Crisis หรือว่าวิกฤตการเงินโลกครั้งล่าสุด เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าดอกเบี้ยเป็นขาลง ราคาพันธบัตรรัฐบาลนะครับพุ่งขึ้นอย่างมาก ให้ผลตอบแทนสูงมากๆ และเท่านั้นไม่พอนะครับ การที่ดอกเบี้ยต่ำลงเรื่อยๆ กลายเป็นว่าเงินเฟ้อต่ำทั่วโลกด้วยเช่นกัน เนื่องมาจากนะครับก่อนปี สองพันแปด เนี่ยประเทศต่างๆ เริ่มที่จะมีความเปราะบาง เริ่มที่จะมีหนี้สูงมากขึ้น หลายๆประเทศนะครับมีหนี้ครัวเรือนสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาทำให้เศรษฐกิจไปต่อไม่ได้ และอเมริกาครับ อย่างหลายคนบอกนะ ซี ดี โอ ซี ดี เอส นะครับ วิกฤตซับไพรม์ฟองสบู่แตกตู้ม แล้วณวันนี้มาถึงวิกฤตรอบใหม่ก็คือวิกฤตโควิด หลายๆคนบอกครับตอนนี้ สำหรับผมนะก็ถือว่าไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยมันทำให้ภาพทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ตอนนี้ไม่มีใครรู้อะไรจริงๆ อีกต่อไปแล้ว และตัว BlackRock เองครับก็บอกเช่นเดียวกันว่าตอนนี้มีความเป็นไปได้หลากหลายมาก และทำสมมติฐานนะครับความเป็นไปได้ต่างๆ ของแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยมาทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ จากรูปนะครับเส้นสีชมพูเส้นล่างสุดนะครับ อันนี้คือการที่เงินเฟ้อต่ำอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับตั้งแต่หลังวิกฤต Hamburger Crisis ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ แต่ณตอนนี้เราเจอโควิด สิบเก้า ครับ ทางเลือกสองทางที่เรามีนะครับก็คือรัฐบาลอเมริกาเนี่ยหรือเฟดเนี่ยใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินเหมือนเดิม อัตราดอกเบี้ยต่ำนะ และเศรษฐกิจทั่วโลกเศรษฐกิจอเมริกาก็สามารถฟื้นกลับมาได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ตัวของ BlackRock เองก็บอกว่า โอ้โหเขาแนะนำเลยนะว่า bullish ในหุ้นนะ หรือว่าลงทุนในหุ้นสหรัฐเลย เพราะว่าทุกอย่างจะกลับไปเติบโต เงินเฟ้อก็จะสามารถควบคุมอยู่ได้เงินเฟ้อจะไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เป็น neutral ในบอลหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลต่างๆนะครับผมว่าลงทุนก็ดีนะ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ลงทุนอย่างจัดเต็มครับ จัดตามพอร์ตที่ลงทุน แต่ครับณตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว โลกไม่มีทางที่จะ ปล่อยให้ดอกเบี้ยต่ำอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นจากข่าวนะครับเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะ และยิ่งตอนนี้นะครับเฟดก็พูดชัดเจนแล้วว่าอาจจะลด คิว อี หรือว่าลดวงเงินการซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ High Yield Bond เนี่ยเร็วกว่ากำหนดทำให้หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่เฟดบอกไว้นะครับณตอนนี้นะครับเราอยู่จุดที่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยอย่างไรซะ BlackRock เชื่อว่าในระยะกลางมาแน่นอน แต่ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะมามากขนาดไหนครับ ถ้าเงินเฟ้อขึ้นสูงขึ้นเร็วจนเฟดควบคุมไม่ได้นะครับ เศรษฐกิจก็จะปักหัวลงครับ เพราะว่าเฟดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด และจะทำให้ตัวของราคาหุ้นราคาพันธบัตรนะครับ มีราคาลดลงอย่างรวดเร็ว ถ้ามีความเป็นไปได้แบบนี้นะครับ ซึ่งยังมีความเป็นไปได้อยู่นะณปัจจุบันนะครับ ตัว BlackRock แนะนำนะครับ ลดการลงทุนในพันธบัตรและลดการลงทุนในหุ้นเลยครับ พูดง่ายๆก็คือถือเงินสดนั่นเอง แต่มีกรณีที่ดีนะครับที่ BlackRock บอกว่าเป็นไปได้ก็คือเงินเฟ้อมาก็จริง แต่มาในระดับที่เฟดคาดการณ์และเฟดสามารถควบคุมได้ทำให้เงินเฟ้อค่อยๆขึ้นครับ เศรษฐกิจค่อยๆกลับมา และเศรษฐกิจสามารถเติบโตต่อไปได้ครับ อันนี้ก็บอกว่ายังมีโอกาสนะ ถ้าเศรษฐกิจในอนาคตเป็นแบบนี้นะครับ ตัว BlackRock แนะนำลงทุนในหุ้น แล้วก็เป็น neutral ในบอลนะครับ เพราะว่าจะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลก็ได้นะครับ อันนี้ครับก็คือความเป็นไปได้ของสองฝั่งนะครับ ภาพนี้ครับบอกอะไรเรา BlackRock กำลังจะบอกว่าครับ โครงสร้างทางการเงินที่เรากดอัตราดอกเบี้ยต่ำ ปล่อยสภาพคล่องเข้ามาอยู่ในระบบนานๆเนี่ย enjoy กับหุ้นขึ้น พันธบัตรขึ้น ความสามารถในการจับจ่ายเนี่ยมันได้หมดลงไปแล้ว ประเทศมีหนี้สาธารณะจำนวนมาก คนมีหนี้ส่วนบุคคลจำนวนมาก และ corporate ต่างๆนะครับ ก็มีหนี้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน แปลว่าการกู้ยืมเนี่ยมันไปต่อไปไม่ได้แล้ว เราจะปล่อยอัตราดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ไม่ได้แล้ว และหนำซ้ำนะครับ เฟดพิมพ์เงินเข้ามาในระบบมหาศาล เพราะฉะนั้นอย่างไรซะเงินเฟ้อก็มาแน่ และภาพอีกอย่างนึงครับที่น่าสนใจก็คือ BlackRock บอกว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยนะคุณจะมาหวังนะว่าเศรษฐกิจจะเติบโตเพราะคุณมีค่าแรงที่ถูก ต้นทุนการเงินที่ต่ำเพราะดอกเบี้ยถูก มันจะไม่มีอีกแล้ว ต่อไปภาพจะกลับกัน ค่าแรงจะเพิ่มขึ้น เพราะเงินเฟ้อขึ้น ดอกเบี้ยจะไม่ได้ถูกแบบเดิม แต่คุณจะต้องเติบโตด้วย productivity ด้วยนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ BlackRock แบ่งออกเป็น สาม ธีมการลงทุนใหญ่ๆนะ หนึ่ง นะครับ The New Normal สอง China Stand Out สาม Journey to Net Zero อ่าเรามาธีมแรกกันก่อนเลยครับธีมการลงทุนที่ตัวของ BlackRock แนะนำนะครับก็คือ The New Normal เขาบอกครับว่าณตอนนี้นะครับนโยบายของเฟดถูกกดดันอย่างหนักนะครับเนื่องจากคงดอกเบี้ยต่ำมานานแล้วอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากจึงทำให้เฟดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยครับแล้วณตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะครับว่าโอ้โหตัวของราคาหุ้นราคาพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยอยู่สูงเหลือเกินและอีกภาพหนึ่งครับกลับไปเท่านั้นไม่พอครับตัวของเศรษฐกิจใน emerging market นะครับบอกเลยว่าตอนนี้มีความอ่อนแออย่างมากเพราะว่าการระบาดยังไม่จบ ตัวของการระบาดกลับมาเพิ่มขึ้นในเอเชียแล้ว BlackRock พูดชัดเจนเลยครับว่าจะมีบางประเทศที่จะเกิดแผลเป็นทางเศรษฐกิจขึ้นและในอนาคตอาจจะใช้เวลานานหรือไม่สามารถกลับไปก่อนวิกฤตได้เลยและการระบาดครั้งนี้ยังไม่จบครับรัฐบาลต่างๆจำเป็นที่จะต้องอัดฉีดเงินเพิ่มมากขึ้นหนี้สาธารณะของประเทศต่างๆในทวีปเอเชียเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากและยังมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นต่อครับเพราะฉะนั้นครับตัวของ BlackRock บอกเลยว่าไม่แนะนำหรือว่า underweight เลยครับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลตัวของ emerging market ครับในเอเชียเพราะว่านะครับ BlackRock คาดกันว่าอาจจะมีเงินไหลออกค่าเงินอาจจะมีการอ่อนค่าขึ้นอีกสำหรับประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียหนึ่งในนั้นก็คือไทยเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับอย่างประเทศเวียดนามเนี่ยอาจจะมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งกว่าแล้วก็เห็นแล้วครับว่าเขาสามารถฟื้นกลับมาได้ ก็อีกหลายประเทศครับที่มีปัญหาหนักอยู่อย่างเช่นอินเดียก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็เลยกลายว่าอ้าวที่เราเชื่อกันมากันตลอดว่าเอเชียจะเป็นผู้นำเศรษฐกิจยุคหน้านะนักลงทุนระดับโลกพูดเหมือนกันหมดครับแต่ตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนแล้วตอนนี้เริ่มจะมีโควิดเข้ามากระทบอย่างมากแล้วและภาพต่อมาครับก็คือหุ้นอเมริกาครับที่บอกโหเป็นหุ้นเทคโนโลยีเยอะแยะเป็นผู้นำตลาดโลกนะครับก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ overweight ในการลงทุนแล้วนะหรือเป็นการลงทุนระดับปกตินั่นเองครับแต่นะครับแนะนำการลงทุนนะครับในหุ้นของญี่ปุ่นและยุโรปเนื่องจากว่าผลกระทบของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับจะช้ากว่าตัวของ BlackRock เชื่อว่าเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแต่ อี ซี บี ไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยญี่ปุ่นยังไม่ต้องเป็นต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยเนื่องจากว่าความสามารถในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่เท่ากับอเมริกานะครับจะทำให้สภาพคล่องในระบบเนี่ยของญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ยมีมากกว่าน่าจะทำให้หุ้นขึ้นต่อไปได้ครับและแนะนำนะครับลงทุนในหุ้นจีนเป็น neutral แต่แนะนำลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลจีนเนี่ยเป็น overweight แปลว่าแนะนำให้ซื้อเพิ่มขึ้นหรือว่าแนะนำให้เข้าไปลงทุนนะครับเนื่องจากว่าครับการเข้าถึงการลงทุนของพันธบัตรรัฐบาลจีนเนี่ยของนักลงทุนต่างชาติถือว่ามีน้อยมากครับอย่างที่ผมบอกไปนะมีแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนหรือปริมาณพันธบัตรทั้งหมดเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าจีนเปิดนโยบายจีนให้ชาวต่างชาติเข้าไปถือพันธบัตรรัฐบาลจีนได้มากยิ่งขึ้นนั่นจะทำให้โอกาสในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและอย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับก็คือตัวของพันธบัตรรัฐบาลจีนเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอเมริกาและยุโรปครับถ้าเทียบกับอเมริกาเนี่ยเรายังอาจจะเห็นภาพไม่ชัดครับแต่เราเทียบกับญี่ปุ่นและยุโรปแล้วกันเนอะที่เราบอกว่าโหญี่ปุ่นและยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจติดลบโตช้ามาหลายหลายปีมากเลยนะเทียบกับจีนเนี่ยโตเร็วมาตลอดและยังมีแนวโน้มที่จะเติบโต มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในอนาคตอีกหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายว่าเอ้ยเราอยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลในประเทศที่กำลังเติบโตหรือเศรษฐกิจแย่ ชัดเจนครับถูกไหมฮะเราอยากซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศที่กำลังเติบโตแน่นอนและเท่านั้นไม่พอครับกลายเป็นว่าพันธบัตรรัฐบาลของจีนเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงกว่าอีกบางคนนะครับอาจจะมองความมั่งคั่งความเชื่อมั่นของประเทศเนี่ย หรือความเสี่ยงของประเทศเนี่ยจากความสามารถในการเติบโตแต่บางคนก็บอกเฮ้ยแต่พี่ทีอย่าลืมนะตัวของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยสามารถพิมพ์เงินเนี่ยเข้ามาหนุนพันธบัตรรัฐบาลได้นะตัวของยุโรปเองก็มี อี ซี บี นะใช่แล้วครับแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าตัวแปรต่างๆกลับมาเมื่อไหร่เงินเฟ้อกลับมาเมื่อไหร่นโยบายของธนาคารกลางต่างๆนะครับก็จะไม่สามารถใช้ได้มีประสิทธิภาพเช่นเดิมเหมือนกันแค่รอเวลาครับถ้าเศรษฐกิจญี่ปุ่นหรือยุโรปฟื้นเมื่อไหร่เงินเฟ้อก็จะมาเช่นเดียวกันกับอเมริกาเช่นเดียวกันครับแต่จีนครับเงินเฟ้อมาไหมมาไปแล้วครับและตอนนี้กำลังเริ่มปักหัวลงแล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่าจีนเป็นชาติแรกที่ฟื้นจากโควิดเศรษฐกิจสามารถกลับมาเติบโตเท่าช่วงก่อนโควิดได้อย่างรวดเร็ว และ BlackRock แถมให้อีกนิดนึงครับบอกว่าจีนน่าจะเป็นประเทศเดียวที่สามารถฟื้นกลับมาได้หลังโควิดโดยที่หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นมาน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆและนี่ครับก็คือธีมที่สอง China Stand Out ครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมตัวของ BlackRock ถึงแนะนำให้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลในจีนแต่นะครับตอนนี้หลายคนคงทราบว่าโอ้โหมีข่าวว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเข้าไปอัดหุ้นเทคหุ้นกำลังร่วงนะพี่ทีหุ้นร่วงมา สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยและหลายคนบอกเลยว่ายังไม่จบด้วยซ้ำใช่ครับตัว BlackRock นะครับกลับมองว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนเนี่ยทำก็เพื่อรักษาการเติบโตให้มีเสถียรภาพในอนาคตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้องการการเติบโตอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับอาจจะไม่ต้องการโตเร็วโตสูงเหมือนเดิมแล้วอยากให้รายได้กระจายไปประเทศโตอย่างมั่นคงเคลียร์เรื่องหนี้เคลียร์เรื่องความเหลื่อมล้ำภายในให้ลดลงจะทำให้เศรษฐกิจแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ และ BlackRock ก็พูดเช่นเดียวกันครับว่าตัวของรัฐบาลจีนเองเขาก็ไม่เชื่อว่าโอ้โหตัวรัฐบาลจีนเองเนี่ยจะตั้งใจทำลายบริษัทเทคโนโลยีทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจีนสามารถปรับสมดุลประเทศได้เมื่อไหร่ความเชื่อมั่นในบริษัทเทคโนโลยีความเชื่อมั่นในพันธบัตรรัฐบาลจีนก็จะเพิ่มขึ้นครับและนี่คือเหตุผลที่ตัวของ BlackRock นะครับแนะนำให้ลงทุนในจีนและเท่านั้นไม่พอครับ BlackRock บอกเลยว่า เราต้องแยกจีนออกจากเอเชียเป็นธีมการลงทุนหนึ่งเลยผมว่าค่อนข้างโอ้โห อันเนี้ยค่อนข้างจะมีนัยยะอย่างมากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินนะว่าเอ้ยเอเชีย X Japan อ่าเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มจะมีเอเชียที่ไม่รวมจีนไม่รวมญี่ปุ่นแล้วอันนี้นะครับแสดงว่า BlackRock ให้ความสำคัญกับการลงทุนในจีนค่อนข้างมากและธีมสุดท้ายครับ Journey to Net Zero แน่นอนครับ Net Zero คืออะไรก็พูดง่ายๆครับต้องการลดมลภาวะให้กลายเป็นศูนย์นั่นเองจึงทำให้หุ้นกลุ่มเทคกลุ่มนี้นะครับทั่วโลกมีการเติบโตอย่างมหาศาลและเท่านั้นไม่พอครับหุ้นกลุ่มที่เข้าธีม Green Energy นะครับหรือ Zero Emission นะครับนั่นคือหุ้นเทคโนโลยีนั่นเองโดย BlackRock เชื่อว่านะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยประเมินผิดว่าตัวการเติบโตของอุตสาหกรรม Green Energy เนี่ยจะเติบโตได้ประมาณนึงแต่ BlackRock บอกว่า เขาเห็นว่าแนวโน้มการเติบโตของหุ้น Green Energy จะสามารถเติบโตได้มากกว่านักลงทุนทั่วโลกคาดการไว้ครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มการลงทุนหนึ่งนะครับ ที่ BlackRock แนะนำให้ลงทุนในอนาคตครับ นี่แหละครับก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของภาพรวม paper นี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจข้อมูลเชิงลึก หรือว่าอยากจะรู้ว่าผมคิดอะไรธีมการลงทุนที่ผมตัดสินใจลงทุนหรือว่าแนะนำการลงทุนว่าลงทุนหรือไม่ลงทุนเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตัวผมเองนะครับก็มีห้องเรียนพิเศษ YouTube นะครับสามารถสมัครกันได้นะ แล้วก็ถ้าใครสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะให้ paper ตัวเต็มของทุกอันด้วยนะครับที่ผมเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจทั้งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็ที่ผมไม่ได้นำมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าเป็นนักลงทุนต่างประเทศแบบเต็มตัวแล้วเนี่ยแบบจะเอาดีทางด้านนี้อย่างจริงจังก็ขอเชิญนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยกันกับทีแล้วก็ Facebook คุยกันกับที ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ